สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการทนายคู่ใจนะครับ กับผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรครับ
ผมผู้ช่วยปีรัตน์สุขอย่างนะครับผม
กลับมาเจอกันต่ออีกวัน
อ่าครับผม
วันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนบ้างดีกว่า
โอ้โห บางคนคนที่มีไว้ก็อุ่นใจแต่คนที่แบบว่าไปเจอเหตุการณ์ก็ไม่สบายใจ
อุ่นใจ เด็กแว้นก็อุ่นใจตำรวจก็อุ่นใจ
อ่าครับผม เอาละมาดูผู้สนับสนุนรายการกันก่อนนะครับผม
ครับสนับสนุนรายการโดย Lost ครีมสัญชาติไทย สิทธิบัตรเฉพาะ Lost Seven Perfect of Beauty ตึงใสไร้ด่างดำ เนียนกระชับแข็งแรงยืดหยุ่น โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด
ที่วางอยู่ด้านหน้านี้นะครับ สบู่ True Color ครับ สบู่สองสัมผัสนะครับ ผสมผสานการผลัดผิวและบำรุงในคราวเดียวกันนะครับ โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด สอง ครับผม
และเช่นเคยครับ ปรึกษากฎหมายกับทนายคู่ใจนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ ครับ
เอาละวันนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ
อาวุธปืน
โอ้โห ไออย่างผมผมไม่ได้พกไง
อืม
ผมเวลาเห็นเด็กแว้นมันเวลาชักปืนออกมาทีบางทีมันก็ยิงแบบสนุกสนานอะ
คุณเปียนัทปืนเถื่อนราคาไม่กี่พันเอง
ผมเคยคุยกับเด็กช่างนะบางทีบางคนก็กลึงเองนะไปหากระสุนเข้ามา
กึ่งเองเลยเหรอวะ
อ่าช่างกลึงไง เป็นช่างกลึงแล้วมันก็กลึงกลึงเองก็เรียกว่าไทยอ่าไทยประดิษฐ์อ่ะ
สุดยอด ไอ ไอที่มันระเบิดใส่มือกะแบบ
อ่านั่นแหละนิ้วขาดอ่ะยิงโป้งเดียวนิ้วขาดอ่ะ
นั่นคือกึ่งเอง
กลึงเองทำเอง
เด็กไทยนี่เราเก่งกันเนาะ
เก่งมาก
เรื่อง <laughs> เรื่อง
คือจริงๆคือจริงๆถ้าสนับสนุนพวกนี้นี่คงจะพัฒนาอาวุธเราไปแข่งกับพวกอเมริการัสเซียได้
อเมริกาได้ แต่พอดีว่า จริงๆมันก็ทำระเบิดได้นะ
อ่าโอ้ที่วางอยู่ภาคใต้นะครับ
แต่ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับผม
แต่พวกนี้ก็ทำระเบิดได้
คือบางทีมันก็มันก็โดยใช่เหตุอ่ะอย่างช่วงเทศกาลเนี่ยก็เห็นเป็นข่าวอยู่บ่อยๆว่า
อืม
บางคนก็เป็นอาจจะเป็นประเพณีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจชักปืนออกมายิงเพื่อฉลองเนี่ยปั้ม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 บางคนยิงหมดแม็กเปลี่ยนแมกกาซีนแล้วยิงใหม่อีก
สนุก สนุกเลย
เออสนุกสนาน
ผมว่ามันเป็นประเพณีแบบนี้หรือเปล่า คือสมัยก่อนอาจจะมีการปล้นเจ้าสาว
อ่า
ก็เลยต้องมีการยิงขู่โจร
ยิงขู่
หรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เป็นข่าวอยู่บ่อยๆว่าเป็นกระสุนปริศนาที่ตกลงมาใส่
<laughs> โดนหัวกระบาลชาวบ้านเขา
อ่าตายบ้างบาดเจ็บบ้างก็หลายศพละ
หลายหลายศพเลยเหรอ
หลายศพเหมือนกันที่ออกข่าว
เฮ้ยแสดงว่าเรื่องนี้อันตรายนี่หว่า
อันตรายแต่ไม่มีใครที่แบบว่าออกมาจริงจังสักทีหนึ่ง
เฮ้ยวันนั้นผมเจอยิงขึ้นฟ้าเป็นข่าว
ครับ
ตกประโดนหัวเพื่อนร่วมงานด้วยกันในวงเนี่ย
ตายไหมครับ
ก็ ก็
รอแร่เหมือนกัน
สาหัสอยู่อะ
อืมครับผม
สุดท้ายก็มือ มือยิงก็หลบหนีอย่างรวดเร็วนะ ตามระเบียบ
เอ๊ะอะไรอย่างอย่างอย่างปืนเนี่ยมันสามารถพกออกมานอกบ้านได้เหรอครับคุณทนายครับ
ผมจะบอกว่าเมืองไทยเนี่ย
ครับ
กฎหมายมีให้ครอบครองได้
อืม
แต่การพกพาเนี่ยต้องมีเหตุอันสมควรให้พกพา
ครับผม
อยู่ๆคุณนึกอยากจะพกออกมาจากบ้าน
ครับ
เฮ้ย คุณโดนจับนะ
อย่างผมไม่สบายใจเนี่ยพกออกมามีคู่อริเนี่ยผมสามารถพกออกมาได้ไหมผมมีแค่ใบอนุญาตอย่างเดียวเลยเนี่ย
คือ คือตามพรบอาวุธปืนเนี่ยนะครับ ใน มาตราที่ เจ็ดสิบสอง ทวิสองเนี่ย คือใครพกพาอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาตนะ มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
โอ้ ทำไมโทษแรงจังอะ
หรือทั้งจำทั้งปรับ
โอ้โฮ โทษหนักมันเหมือนกันนะเนี่ย
พก พกพาปืนโดยไม่มีใบอนุญาตนะ
ครับ ครับ ก็คือพกออกไปยัง
ใบอนุ
ยังไม่มีใบเลยปืน
ปืนเนี่ยมันจะมีใบขอ
อ้าว ต้องไปขอ
ขอให้มี
ครับผม
เสร็จแล้วก็มีใบครอบครอง
อา
เสร็จแล้วก็ต้องมีใบพกพา
ครับผม
ถ้าคุณมีใบครอบครอง
ครับ
ก็เอาไว้ที่บ้านนั่นแหละ
ไว้ที่บ้านได้ป้องกันตัวในบ้าน
แต่ถ้าคุณพกออกนอกบ้าน
ครับ
โดยไม่มีใบพกพา
ครับ
คุณถูกจับทันที
อ
ซึ่งใบพกืพาขอยากมาก
ม
ต้องระดับผู้ว่าหรือว่ารัฐมนตรีเซ็น
พกออกไปก็คือเดี๋ยวโดนตำรวจจับก็ริบไปเลย
ก็ ก็ไม่รีบหรอก ก็เอาส่งศาลแหละ
เอาส่งศาลเลย
<laughs> ก็เอาส่งศาลแหละ ปืนไม่ได้ปืนเถื่อนนะ
ครับ
ถ้าเป็นปืนเถื่อนไทยประดิษฐ์ที่คุณเบียร์นัดว่า
อา
อันนี้โดนหนักครับ <coughs> ปืนเถื่อนนี่ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปีเลยนะ
ครับผม
ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาท
โอ้ นี่ยังไม่ทันยิงเลย พกออกไปเฉย
อืม
ๆ
ตามมาตรา เจ็ดประกอบมาตรา
อ้อ
เจ็ดสิบสอง พรบอาวุธปืน พรบเดียวกันน่ะ
โอ้โฮ โทษหนัก พก
ปืนเถื่อน
เถื่อนด้วย
หกสิบ ปี
สิบ ปี
อย่าไปเล่น
แล้ว แล้วถ้าไอ้พวกยิงสนุกสนุกสนานเนี่ย มันโดนอะไรบ้างเนี่ย
มันยิงแบบไหนอ่ะ
ยิงขู่ ยิงอะไรเนี่ย ยิงขึ้นฟ้าโดยใช่เหตุเนี่ย
ก็อันนั้นก็ไม่ได้หนักอะไรมาก คือตามกฎหมายอาญาบ้านเราเนี่ยมาตราที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก
เออ
เนี่ยนะครับ
ครับผม
มันก็ระวางโทษจำคุกแค่ประมาณไม่เกิน สิบ วัน
อา
ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็ริบ
อัน
ริบอาวุธปืนด้วย
ก็ถ้าเป็นปืนเถื่อนก็โดนลิฟต์แหละครับ
ครับผม
<laughs> แต่ว่ามันจะโดนข้อหาพรบอาวุธปืนต่อไง
อา
ถ้าเป็นปืนเถื่อน
ครับ
คุณโดน ถ้าเป็นปืนมีใบครอบครอง
ครับผม
ไม่มีใบพกพาคุณก็โดนแล้วคุณพกมาทำหาอะไร
อืม เออ เขาให้คุณไว้ในบ้าน คุณอย่าพกออกมา
บ้านเรานี่มันตลก คุณเปียนัทมีสิทธิ์ซื้อปืน
ทำไมครับ?
เอาไว้ยิงโจรในบ้าน แต่ถ้าโจรมาปล้นระหว่างเดินทาง คุณพกออกไปคุณโดนจับ
พกไม่ได้
ห้ามพก
อา ห้ามพกเลย
เว้นแต่ว่ามีเหตุให้พกพาไปอย่างเช่น
เช่นอะไรบ้าง?
พกพาโอ้ มันเยอะ คุณต้องแยกปืน แยกกระสุนออกจากกัน
อ๋อ
แยกไว้ที่เบาะข้างหน้ารถกับท้ายรถให้
เอ๊ะแล้วโจรมันมาปล้น แล้วผมจะประกอบยังไงครับคุณทนาย
เอาก็กฎหมายมันเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณพร้อมใช้งานคุณโดนจับทันที
โอ้ผมว่า โอ้ กว่าที่โจรมันก็เอาไปหมดแล้วอะเออไม่ทันได้ป้องกันน่ะ
เอาก็กฎ ก็กฎหมายเป็นเงี้ย ก็ ก็กฎหมายเป็นเงี้ย ถ้าคุณจะเอาลูกปืนกับปืนเอาไว้ใกล้กันไม่ได้ผิดกฎหมายโดนจับ
ครับ อา เวลาโจรมาครับ หยิบกระสุนครับ เขวี้ยงใส่โจร
หยิบปืน แล้วก็ไปหยิบกระสุนท้ายรถ เอามาประกอบ
อา
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ถ้าคนประกอบเก่งก็อาจจะรอด
ท้ายรถ ท้ายรถเลยนะ ไม่ได้เบาะหลังนะ ท้ายรถเลยนะ
ครับผม
คือโดนปล้นเนี่ย คือบอก เฮ้ย เดี๋ยว ผมขอเวลาประกอบปืนแป๊บหนึ่ง
เอ๊ะ แล้วอย่างพวกที่ยิงแล้วก็กระสุนปริศนาไปโดนเนี่ย
อืม
คนตายเนี่ย
ก็ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไงหรือหรืออาจจะเป็นเจตนาฆ่าเลยแต่มัน
โอ้ ก็ต้องดูเป็นประเด็นไป
อ่ามันต้องดูว่าแต่จริงๆไม่มีใครเจตนาหรอกแต่มันก็เล็งเห็นผลได้ว่าต้องมีคนตาย
ครับ อืม แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการประมาท
แต่ประเด็นก็คือแค่ยิงอ่ะมันก็ผิดแล้วแต่ถ้ามีคนตายมีคนเจ็บด้วยมันก็ผิดหนักขึ้นไปอีก
อื ม มันต้องมีคนรับผิดชอบจากเรื่องนี้อยู่แล้ว
เอาง่ายๆแค่คุณพกพาออกไปอ่ะ
ครับ
แล้วคุณเอาไปเพื่อยิงงานแต่งอ่ะ
ครับ
กฎหมายไม่เคยบอกว่าคุณพกไปยิงงานแต่งได้
อืม
เว้นแต่ว่าคุณกำลังมีเสือที่จะมา <laughs> มาปล้นเจ้าสาว
<laughs>
มีเสือจะมาปล้นเจ้าสาวเนี่ย
มีเหตุ
มีเหตุให้พกได้
ครับ
แต่สมัยนี้ยังมีเสืออยู่หรือ
อืม ไม่น่า
เสือ
ไม่น่ามีแล้ว
อาจจะมีเสือผู้หญิงอยู่นะ <laughs>
<chuckles> พวกเพลย์บอยอะนะครับ
อาจจะมีเสือผู้หญิงอยู่
อา
แต่ก็ต้องว่ากันไปครับ
ครับผม
แล้วก็คุณเปียนัทรู้ป่ะว่า
อะไรครับ?
เอ่อการพกกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ๋อ ต้องขออนุญาตด้วยเหรอกระสุนเนี่ย?
มีเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
อา ครับผม
วงเล็บกระสุนไม่ถูกขนาดกับปืนที่ได้รับอนุญาต
อ๋อ ก็คือปืนกับขนาดเนี่ยมัน
ปืน ปืนกับลูกปืนอ่ะ
เหมาะเจาะกันอยู่แล้ว
มันคนละคนละอันกัน
อาเหมือนลำกล้อง จุดสองสอง ก็ต้องพก พกกระสุน จุดสองสอง ไปพกอันอื่นไม่ได้
คือตามมาตราเจ็ดสิบสองทวิหนึ่งเนี่ยอัตราโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
อืม
<laughs> ทำไมปืน
เออแรงเหมือนกันนะ
คือจริงๆไม่ต้องไปยิงใครตายหรอกแค่พกออกจากบ้าน
โทษแรงเหมือนกันนะ พกออกไปก็โอ้โฮ
ก็ผิด พกและครอบครองอ่ะโดยผิดกฎหมายก็ผิดแล้ว
ครับผม อา ครับผม ก็ฝากเตือนกันไว้
ปืนเนี่ยถ้าไม่อะไรสุดๆจริงๆอย่าไปเล่น
ครับผม
โทษมันหนัก
ครับ
และยิ่งช่วงนี้ทหารเขาไม่ให้พกด้วย
อา ก็มีคนโทรมาหาเราก็บ่อยเหมือนกันนะโดนโดน
พกปืนพกปืน โดนโดน
โดนศาลสั่งริบไป จะเอาขอคืนยังไงบ้าง อะไรเงี้ย
ก็ต้องไปว่ากันในกระบวนการศาลแต่วันนี้เวลาเราก็กระชับเข้ามาแล้วฮะกระชับเหมือนกับผลิตภัณฑ์ที่เราเอามารับโฆษณาเข้ามาอีกทีนะ
อื ม ครับผม ครับผม
เอาละครับปรึกษากฎหมายกับทนายคู่ใจนะครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะครับผมโทรมาได้ครับผม
วันนี้ผมวันนี้ผมและคุณเปียนัทลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.